ในสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสองเป็นเรื่องราวต่อมาจากข้อก่อนหน้านี้ข้อก่อนหน้านี้ในข้อที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดปัญญาซึ่งในพระธรรมสุภาษิตเปรียบเสมือนกับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงที่ชื่อปัญญาปัญญาได้ร้องเรียกอยู่ที่ถนนก็ร้องเรียกอยู่ตามลานเมืองก็ร้องเรียกอยู่ทางเข้าประตูก็ร้องเรียกเรียกร้องเรียกว่าอะไรเรียกร้องเรียกว่าดังต่อไปนี้ในข้อที่ยี่สิบสองร้องว่าคนรู้น้อยเอ๋ยเจ้าจะรักการรู้น้อยไปนานเท่าใดคนที่ชอบเยาะเย้ยเอ๋ยจะพอใจในการเยาะเย้ยไปนานเท่าใด และคนโง่จะเกลียดความรู้นานเท่าใด ก็พูดถึงคนสามกลุ่มคนรู้น้อยหรือว่าพระคัมภีร์บางฉบับก็แปลว่าคนเขลานะครับคนรู้น้อยหรือคนเขลาปัญญาเธอเรียกคนสามประเภทนี้เรียกให้ให้ฟังฮะ คนรู้น้อยหรือคนเขลาคนรู้น้อยหมายถึงคนที่ไม่มีประสบการณ์ที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง คนรู้น้อยเนี่ยเชื่อสิ่งต่างๆอย่างง่ายดายมีอะไรใครพูดอะไรก็เชื่อ ไม่มีการตรวจสอบสิ่งใดเลย โดนหลอกง่ายแล้วก็พาชักนำหลงทางไปในทางที่ผิดได้ง่ายปัญญาพูดกับคนที่มีลักษณะแบบนี้ว่าคนรู้น้อยเอ๋ยเจ้าจะรักความรู้น้อยไปนานเท่าใด เหตุที่ จนถึงบัดนี้เขายังเป็นคนรู้น้อยอยู่ก็เพราะว่า เขารักการรู้น้อย หมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าดีแล้ว ที่เป็นแบบนี้ฉันชอบแล้วแบบนี้แหละ ฉันไม่ได้หิวกระหายฉันไม่ได้ปรารถนาที่จะเป็นคนรอบรู้ฉันไม่ได้ปรารถนาอยากจะเป็นคนที่สามารถคิดตัดสินใจเลือกได้อย่างถูกต้องเอาหน่ะฉันก็เลือกแบบนี้ก็ดีละ ถ้าคนที่คิดแบบนี้นะคือไม่คิดอยากจะได้รับความรู้จากพระเจ้าก็จะไม่รู้ก็จะเป็นคนรู้น้อยต่อไป ปัญญาก็เลยเรียกว่าคนรู้น้อยคนรู้น้อยทำไมจะรักความรู้น้อยไปอีกนานแค่ไหนได้เวลาแล้วที่หันกลับมาสนใจและปรารถนาที่จะเป็นคนรอบรู้เพื่อจะนำผลดีมาสู่ชีวิต คนกลุ่มที่สองประเภทที่สองที่ปัญญาพูดถึงในข้อนี้ก็คือว่าคนชอบเยาะเย้ย คนชอบเยาะเย้ยซึ่งในพระคัมภีร์สุภาษิตพูดคนกลุ่มนี้หรือเรียกว่าคนมักเยาะเย้ยเนี่ยหลายต่อหลายครั้ง คือคนที่คิดว่าตัวเขาเนี่ยรู้ทุกสิ่ง และจะหัวเราะเยาะใส่ สิ่งต่างๆ ที่สำคัญ บอกว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สำคัญอันนี้เรียกว่าคนชอบเยาะเย้ยคือคิดว่าตัวเองรู้ละรู้ดีแล้วเวลาคนอื่นพูดความจริงอะไรต่างๆที่เป็นความจริงที่แบบความโอ้ไร้สาระโอ้รู้ละรู้ละ พวกนี้เรียกว่าคนชอบเยาะเย้ยซึ่งคำอธิบายอยู่ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ คนชอบเยาะเย้ยเนี่ยปัญญาบอกว่าท่านจะพอใจในการเยาะเย้ยไปนานเท่าใด ก็คือ เหตุที่จนถึงทุกวันนี้ไอ้หมอนั่นเนี่ยมันยังคงเป็นคนชอบเยาะเย้ยจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าเขาพอใจในการเป็นคนชอบเยาะเย้ยเป็นการในการเยาะเย้ยเขาพอใจในการเยาะเย้ยเขาบอกว่าดีดีดีชอบชอบฉันพอใจฉันพอใจที่จะเป็นคนแบบเนี้ย ฉันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรฉันเป็นคนที่คิดว่าฉันรู้ดีทุกสิ่ง ใครพูดอะไรมาฉันก็ไม่ฟังเพราะว่าฉันรู้ดีกว่าพวกเขาพวกนั้นไร้สาระ เนี่ยเนี่ยฉันชอบชอบฉันชอบเป็นคนแบบเนี้ย เขาเรียกว่าพอใจในการเยาะเย้ย ฉันเป็นแบบนี้และไม่เปลี่ยนแปลงมีอะไรไหม แล้วมันจะเกี่ยวกับใครคนอื่นไม่เกี่ยวก็ฉันเป็นอย่างนี้ของฉันนะนี่มันเรื่องของฉันฉันพอใจนิสัยแบบนี้อย่างฉัน ไอ้คนแบบเนี้ยก็จะเป็นคนที่เป็นคนชอบเยาะเย้ยตลอดไปนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือคนที่ไม่รู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของเขา ไอ้คนประเภทแรกใช่ไหมไม่คิดที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงความรู้ของเขาที่จะเลือกตัดสินใจได้อย่างถูกต้องคนประเภทที่สองไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของฉันฉันชอบเป็นนิสัยแบบเนี้ยฉันฉันเป็นนิสัยแบบนี้ต่อไป คนกลุ่มที่สามที่พูดถึงในข้อนี้ก็คือคนโง่คนโง่ในพระธรรมสุภาษิตหมายถึงคนที่ไม่รู้ความจริงพวกเขามักจะเป็นคนที่เชื่องช้าและดื้อดึงเมื่อสุภาษิตพูดถึงนะจะออกมาเป็นประมาณว่าเป็นคนที่ เชื่องช้าเชื่องช้าไม่ได้คิดเลขช้านะแต่ว่าเชื่องช้าในการทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดื้อดึงปัญหาของคนโง่ในพระธรรมสุภาษิตไม่ใช่เป็นคนที่ ไอ คิว ต่ำหรือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาน้อยแต่คนโง่ในพระธรรมสุภาษิตก็คือคนที่ขาดความปรารถนาฝ่ายวิญญาณที่จะแสวงหาที่จะพบปัญญา ในข้อนี้บอกว่าคนโง่อาการของเขาลักษณะของเขาคือเกลียดความรู้ คือไม่ใช่แค่ไม่ชอบนะไม่ใช่แค่พอใจอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าเกลียดเลยเกลียดอะไรเกลียดความรู้ คนโง่เอ๋ยท่านจะเกลียดความรู้ไปอีกนานเท่าไหร่เกลียดความรู้ก็คือว่าไม่อยากได้ไม่ชอบไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาสอนอย่านะอย่ามาสอนว่าไม่ชอบไม่ชอบอันนี้เรียกว่าเกลียดคนโง่ชื่นชมกับความโง่เขลาของเขาก็เลยไม่รู้ว่า พวกเขาเนี่ยโง่แค่ไหน เขาเกลียดความรู้และไม่สนใจสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นของนิรันดร์ ดังนั้นคนแบบนี้จึงเป็นคนโง่เขลา ในข้อนี้จึงพูดถึงสามนิสัยที่ทำลายอนาคตหาก ใครก็ตามทำแบบนี้รับรองไม่มีอนาคตที่ดีอันที่หนึ่งก็คือรักความโง่ ชอบอย่างนี้ชอบ <laughs> อันที่สองชอบความยโสโอ้โหชอบฉันเป็นอย่างนี้ละฉันอย่างนี้ดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอันที่สามเกลียดความรู้ไม่ต้องมาสอนอย่าสอนนะฉันเกลียดมากไอ้พวกที่มาสอนฉันคนแบบนี้จะไม่มีอนาคตนะไม่รักความโง่ไม่คิดจะเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจให้ตัดสินใจอย่างถูกต้องชอบนิสัยตัวเองเนี่ยนิสัยที่ไม่ดีนิสัยยโสเนี่ยขอเป็นอย่างเงี้ยคนต่อไปและอย่านะอย่าอย่ามาสอนฉันฉันไม่อยากจะฟังเกลียดมากไอ้พวกที่ชอบมาสั่งมาสอนฉันเนี่ยคนแบบนี้จะไม่มีอนาคตซึ่งเป็นอันตรายมาก ซึ่ง พอมาพิจารณาดูในปัจจุบันกลับน่ากลัวมากก็คือว่าคนรุ่นใหม่จำนวนมากมีอาการคล้ายๆแบบนี้นะ สอนไม่ได้เลยนะสอนไม่ได้สั่งสอนอะไรต่างๆไม่ได้แล้วคิดว่าตัวเองเก่งแล้วดีแล้วดีแบบของฉันเนี่ยว่าฉันเป็นของฉันแบบนี้แหละ นะแล้วก็ไม่หิวกระหายที่จะเลือกวิธีการตัดสินใจแบบวิธีของพระเจ้าก็เลยเป็นอันตรายมากสำหรับคนยุคปัจจุบันจำนวนมากใครก็ตามที่รักความเขลา จะกลายเป็นคนเขลา ใครก็ตามที่พอใจในความยะโสเขาจะกลายเป็นคนยะโส ใครก็ตามที่เกลียดความรู้เขาจะกลายเป็นคนโง่ หากรักสิ่งชั่วร้ายหรือเกลียดชังสิ่งที่ดี ทั้งสองอย่างนี้จะนำผลร้ายมาสู่ชีวิต ความยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาในสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอน ลักษณะของคนโง่เห็นไหมครับดูหมิ่นดูแคลนไม่เอาเกียรติไม่ชอบ ถ้ารักสิ่งที่ไม่ดีและเกลียดสิ่งที่ดีในที่สุดผลแห่งชีวิตของคนนี้จะพบกับสิ่งร้าย การไม่ฟังคำเตือนหรือการไม่รับคำแนะนำเป็นความเย่อหยิ่งยโส การไม่ฟังคำเตือนเหล่านั้นเป็นการดูหมิ่นปัญญา ทั้งที่คำเตือนหลายคำเตือนเป็นคำเตือนที่ดีโดยเฉพาะคำเตือนจากพระคำของพระเจ้าแต่เขาไม่ฟังเขาเลือกคิดว่าฉันทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วมันต้องแบบนี้แหละไอในพระคัมภีร์มันล้าสมัยแล้วมันไม่ได้เรื่องแล้วต้องทำแบบนี้มันถึงจะทันสมัยมันจะอยู่รอดในสังคมปัจจุบันนั่นเป็นท่าทีของความเย่อหยิ่งยโสและเป็นท่าทีแห่งการดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอนแต่คนที่ยำเกรงพระเจ้าเขาจะอ่อนน้อมถ่อมตนต่อคำสั่งสอนและคำแนะนำจากพระคำของพระองค์ดังนั้นคนที่รักความยำเกรงพระเจ้าเขาจะพบกับปัญญาพวกรักความโง่จะพบความโง่ใช่ไหมแต่ใครก็ตามที่ชอบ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 อะไรชอบความยำเกรงพระเจ้าคนแบบนี้เนี่ยจะพบกับปัญญา มีตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรา มีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งได้อุปกรณ์มาชนิดหนึ่ง เราก็ไม่รู้มันใช้อะไร มันใช้ยังไงวะไอ้สมมติได้เมาส์มาเนี่ยเอ๊ะไม่เกิดมาไม่เคยใช้เมาส์เลยนี่มันอะไรวะเนี่ยมัน อันนี้ไม่รู้พอไม่รู้เสร็จไม่ถามคนอื่น แล้วก็ไม่ไปเปิด search Google ศึกษาด้วย ไม่หาความรู้แล้วไม่ถามคนอื่น ก็เลยเอาไอ้เมาส์เนี่ยไปตอกตะปูอ๋อรู้แล้วมันเป็นกินค้อนแน่เลยไปตอกตะปูตอกไปตอกมาโอ้ไม่ดีเลยตอกแป๊บเดียวก็พังแล้วใช่ไหม ใช้อุปกรณ์ผิดประเภท ทำนองเดียวกันเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยเราไม่รู้เรายังตามืดตามัวในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆที่เข้ามารวมทั้งเรื่องที่จะมาถึงในอนาคต เราเป็นคนที่ถือว่าอ่อนประสบการณ์มากกับอนาคตเพราะว่าเรายังไม่เคยไปถึงอนาคตเลย อย่างพรุ่งนี้เรายังไม่เคยไปถึงเลยใช่ไหม <laughs> ทุกวันพอไปถึงพรุ่งนี้มันกลายเป็นวันนี้อีกแล้วเราอ่อนความรู้เราไม่มีประสบการณ์ ดังนั้นถามก็ไม่ถามถามพระเจ้าก็ไม่ถามศึกษาหาความรู้ที่พระเจ้าสอนว่าต้องทำยังไงกับอนาคตก็ไม่ศึกษาแล้วก็พยายามใช้ตามไอ้สติปัญญาที่น้อยๆที่ไม่ฉลาดของเราเนี่ย มันก็เลยหมดอนาคต ดังนั้น อย่าให้เราเป็นคนสามประเภทนี้ที่ไม่อยากจะรับรู้มากขึ้นไม่อยากจะเปลี่ยนนิสัยและเกลียดชังการสั่งสอน แต่ให้เราเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเพื่อจะเป็นคนที่พบปัญญา คนที่รู้ตัวว่าเขาไม่มีปัญญาที่จะแก้ปัญหาวันนี้ได้ด้วยสติปัญญาของเขา เขาคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาวันนี้ได้ แต่ปรากฏว่าคนแบบนี้เนี่ยรู้ว่าตัวเองแก้ไม่ได้ แต่กลับยังไม่อธิษฐาน ไม่แสวงหาคำตอบหรือการช่วยเหลือจากพระเจ้า คนแบบนี้ ไม่สามารถพบกับอนาคตที่สดใสได้ เราเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าบางทีตอนแรกเราอ่านโอ้ยพวกนี้มันเออโง่เขลายโสชอบเยาะเย้ยโอ้โหรู้น้อยจริงๆไม่อะไรเงี้ยแต่เราว่าลองสำรวจชีวิตของเราเองวันนี้เนี่ยคุณแก้ปัญหาชีวิตของคุณได้หรือเปล่าโอเคแก้ได้โอเคแก้ได้ก็แก้ไปแล้วกันแต่ถ้ารู้ตัวว่าใช่ฉันไม่มีปัญญามันยิ่งแก้ยิ่งยุ่งฉันไม่มีปัญญาแต่กลับไม่ ถามพระเจ้า ไม่แสวงหาคำตอบว่าพระองค์เจ้าข้าเอายังไงดีแก้ปัญหาครอบครัวแก้ปัญหาที่ทำงานแก้ปัญหาความสัมพันธ์เอายังไงดี เรากลายเป็นคนกลุ่มแบบนี้เลยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนี่แหละ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะ ทำให้เราไม่สามารถพบกับอนาคตที่สดใสได้ อย่าให้เรารักสิ่งร้ายและเกลียดชังสิ่งดีแต่ให้เรารักสิ่งดีและปฏิเสธสิ่งร้ายให้เรารักการเตือนสอนจากพระคำของพระเจ้าและรังเกียจที่จะดำเนินชีวิตในทางเย่อหยิ่งยโสเพื่อว่าเราจะพบกับอนาคตที่ดี